กูอยู่ข้างโรงแรม
ข้างล่างตึกกลมหนึ่งตัว ไอ้ตึกกลมนี่อยู่ข้างบนฝั่งทางโรงพยาบาลนะเว้ย เสียงใครเอามาเชเต้ยิง
กูฟันไปทีนึงได้ยินเหรอ
เปล่าได้ยินเสียงมาเชเต้ยิง เอ้ยไม่ใช่เสียงพูดผิด เสียงวินเชสเตอร์ยิง
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking.
โอ้โหยมีคนวิ่งเข้าไปตรงค่ายทหาร Zombie ไปอีกสิบตัว
กูกำลังจะไปแจม
เยอะเยอะเยอะวิ่ง โอ้โห วิ่งแบบโคตรเร็วอะวิ่งเร็วมาก
ฟูซี่กับวินเชสเตอร์นี่อะไรดีกว่าวะ
วินเชสเตอร์ดีกว่า อูซี่ damage น้อย กูว่ามีคนมากำลังปีนมาหากู
อัดคลิปนะอัดไว้ด้วยนะ
เอออัดอยู่ เสียงแบบค่อยๆอยู่บันไดกึก กึก
Zombie เปล่าเหอะ
กึก เป็นจังหวะเลยอะ
กูกูอยู่บ่อน้ำกูขึ้นพยาบาลละ
มึงรู้ป่ะมันจะไม่ปีนมาหากู
พยาบาลใช่ไหม
เออ กูไม่เห็นนะตอนเนี้ยมัวรอเลยตรง Zombie เฮ้ย อยู่ตอนนี้มันอยู่ชั้นสองแล้วหรือมึง
ไอ้ยืนบวกกันตายสัส
มึงตายใช่ไหม
เออ
อ๋อไอ้นั่นยิงไอ้คนที่อยู่บนยอดสูงสุดเลยไอ้คนอยู่โรงพยาบาลปีนลงแล้ว
ยิง ยิงแป๊ะแป๊ะโอ้โหปืนประมาณสามสองสามกระบอก
เพราะกูเห็นควันขโมงเลย
ยิงกูห้องกูอยู่แฟมิลี่มาร์ทปืนกระจกแตกไอ้กระจกแตกอะ
มันยิง ปริมาตรตรงกูเหรอ
ตรง นี้ดิ ตรงเนี้ยที่กูอยู่อะไรวะเฮ้ยดับเพลิง
โอ้ยเฮียมันอยู่คนละฝั่งกับมึงเลยนะ ไอ้ ไอ้ตัวนั้นลงจากโรงพยาบาลแล้วนะวิ่งเข้าค่ายทหาร กูวิ่งไปทางไหนได้วะเนี่ยไอ้เฮีย แสดงว่ามันมีซีแซดดิเฮียยิงไกลขนาดนั้นนะ
เสียงปืนรัวมันดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปืนรัว ถ้ามันไอ้เฮียพวกตัวที่มันยิงตัวที่ยิงที่กูเห็นน่ะอยู่บนยอดตึกสูงเลย
มันหลายกระบอกอ่ะมันเสียงปังปังแล้วก็ดังแปะแปะแปะปังปังแปะแปะอย่างเงี้ย
ไอ้ตัวที่อยู่หน้าโรงพยาบาล วิ่งลงโรงพยาบาลไปแล้ว น่าจะอยู่ในโรงพยาบาลอยู่วะ กูลงมากนะ
กูอยู่โบสถ์
มึงว่าปืนกูยิง ถึงไหมบนหลังโรงพยาบาล อยากรู้ต้องลองวะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่กูว่ามันไกลอยู่นะ
มันต้องล่อคนนึงเว้ย
เดี๋ยวกูวัดระยะก่อน
กูได้วินเชสเตอร์อ่ะ
สองร้อยเมตร ไอตัวนั้นวิ่งไปไอตรงกลางแล้ว บนโรงพยาบาลไม่อยู่แล้ว แต่พูดถึงแล้วเราขึ้นบนโรงพยาบาลไม่ได้แล้วล่ะ
กูมาอยู่ตรงรถถัง
เพราะถ้ากูขึ้นไปปีนน่ะมันจะเห็นตรงที่กูปีนไงนึกออกปะที่กูยิงมันร่วงตาย
กูเห็นมันละบนยอดข้างบนเลย
เออดิมันอยู่ยอดข้างบน
มันก็กูจะยิงเลยมันก็เห็นกูละ Zombie วิ่งตามกูมา
แต่กูไม่แน่ใจว่ากี่ตัวตอนเนี้ย
เฮลิคอปเตอร์ กูนี่เฮลิคอปเตอร์
เสียงเฮลิคอปเตอร์เออกูดีละ
ไอ้เหี้ยมีแค่ขนาดนี้ได้เหรอวะ
มันบอก bandit in เรโตขับเอา กูรู้กูรู้ กูกู
ถึงยัง
กูอยู่ใต้ตึกมันแล้วแต่กูกำลังหาทางขึ้นอยู่
พอมึงจะขึ้นไปบอกกูด้วยกูจะได้ยิงตรงนี้ไงเบี่ยงเบนความสนใจมัน พอ Zombie มันตามกูอยู่กูยิง Zombie ยิง Zombie นะ
เต็ม เอากูว่าแล้วกูได้ยินเสียงใกล้ๆ ไอ้นิว
ฮะ ว่า
พร้อมนะ กูจะปีนแล้วนะ
เออ
ปีนละ รอด มันไม่เห็นกู
มันมองมาทางกูอยู่เลย
กูยังมองไม่เห็นมัน
กูเห็นหัวมันอยู่บนมุมเลยมุมเหลี่ยมสามเหลี่ยมมุมเหลี่ยมเลยหันมาทางกูเนี่ย กับพี่หลังกำแพงวิ่งกลับไปกลับมาอยู่
ข้างบนนะนะ
เออ มันหันมาทางกูอยู่
กูยังไม่เห็นกูยังไม่เห็น
มันอยู่ตรงปลายแหลมเลย
เดี๋ยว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  กูปีนขึ้นก่อนหรือว่าเหี้ยบันไดหาย
มึงขึ้นไปได้มึงยิงได้เลยมันหันมาทางกู
เนาะ กูจะยิงแล้วนะนิว
เออเห็นแล้วเหรอ
เออเออ กูจะยิงแล้วนะ
เออ
เฮ้ยมือไม่นิ่งว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมือไม่นิ่งว่ะ ขอมือกูนิ่งแป๊บนึง เฮ้ยใครยิงวะ
มันยิงกูมาลงมาข้างล่างมันยิงกูคนนึงไอ้เสื้อเขียวตัวเดิม
มึงยิงเหรอ
กูตายแล้วยิงกูกูยิงสวนไปสองสามนัด มันยังไม่เห็นมึงหรอกมันกำลังแบบ
ตายไอตัวไอตัวบนตึกตายแล้วไอตัวบนตึกตาย
ไปเอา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 
อีกตัวนึงอะ
อยู่ตรงศพกูตรงรถถังตรงรถถัง
มันต้องบอกเพื่อนมันตายแล้วไอ้เหี้ย มึงไปเอาดิมึงจะเอาศพมันเลยนิว มูคิวมี ไม่ใช่กู คนละคนละ
คนละคนคนละคน
เพื่อนกระโชดอยู่ มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนละ
มันต้องมันต้องขึ้นไปสูงแค่ไหนวะ
เอออันนั้นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละชั้นนั้นแหละ เอาทำไมมึงตกอยู่ชั้นล่างอ่ะเฮ้ยไม่ใช่มึงขึ้นมาอีก ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงอยู่ข้างบนแล้วอ่ะทำไมมึงร่วงไปข้างล่างวะ เฮ้ย
กูโดนยิงกูโดนยิงเลือดไหลเลือดไหลกูโดนยิง
มึงเหรอ ยิงจากไหนยิงจากไหนวะ กูไม่เห็นจริงๆกูบอกเลย
กูตาย
จริงเหรอ
มึงใช่ไหมเนี่ยโรงพยาบาลอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
สัตว์ชุดผู้หญิงชายเป้ใหญ่สีเขียว
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู ถ้าเป็นกูต้องสวมอีโม่งด้วย ไม่มีปืนฆ่า
หาไม่หาไม่เจอเฮ้ย Zombie วิ่งอยู่เว้ย นี่คือเหลือสิบนัดทำอะไรได้วะเนี่ย
ปืนอะไรวะ
อาก้ากู
เก็บไว้ยิงดิ
อยู่ตึกโรงพยาบาลนะ
ไม่มีคนอยู่เลยเหรอ
ไม่มี
ไอ้พวกนั้นไปไหนหมดแล้ววะ กูอยู่ด้านหลังโรงพยาบาลนะ โอ้ยมีอะไรสักอย่าง
หายไปไหนวะไอ้ผู้หญิงตัวเมื่อกี้เร็วชิบหายเลยวิ่งตามหลังอยู่หายไปเลย
ไม่มีมันก็ไม่มีปืนใช่ไหม
มีมี แต่มันหนี
อ่ะแล้วมันไม่ยิงมึงเหรอ
แต่มันหนีกูมันเหมือนกูวิ่งตามหลังมันอยู่ไง ไอ้ตรงค่ายทหารเห็นปะค่ายทหารจะมีพวกเต็นท์คาโม่กับซากรถถังน้ำมันอยู่ ตรงหน้าโรงพยาบาลน่ะตรงนั้นน่ะซากรถเยอะๆมันยืนอยู่บนถนนเนี่ย กูวิ่งตามไปจะยิงอยู่แล้วเหี้ยวิ่งเลี้ยวปั๊บหายไปเลย
กูอยู่ กูอยู่หลังโรงพยาบาลนะที่
เจอละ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 
อยู่นะ
กำลังวิ่งมาค่ายทหารจากทางด้าน หน้าโรงพยาบาล ทางด้านซ้าย
เดี๋ยว กูเห็นวิ่งอยู่หลังโรงพยาบาล มึงยิงมั้ยน่ะ
กู ค่ายทหารค่ายทหาร ลูกหมดเต็นท์ทหารเต็นท์ทหารเต็นท์ทหารเข้าไปเลยลูก นี่กูลูกหมด
อยู่ข้างหลัง
มันไม่สู้ผู้หญิงอะตัวผู้หญิงอะ เป้ก็ไม่มีมั้ง คนละคนเหรอวะ ลูกกูไม่พอไอ้เหี้ยยิงแม่ง ยิงโดนเว้ย กูดับเพลิงกูมองไปที่ดับเพลิงมองไปข้างล่างที่โบกี้รถไฟเห็นสองตัวพวกกันด้วย
เหรอ
วิ่งแยกซ้ายแยกขวาด้วย
เชี่ย
กู disconnect ดีไหมเนี่ย
ดีไหมแล้วแต่มึงอะเอาไง
กูยิง
เอามาใกล้ๆมึงก่อนดิ ถ้ามึงยิงแล้วมึงไอ้นั่นไม่ได้นะเว้ย
มันรู้แล้วมันเลือดออก
ตายเป็นตาย
มันแอบอยู่หลังกำแพง ตัวเลือดออกวิ่งไปไหนไม่รู้ อยู่ตรงป้ายรถเมล์
ระวังด้วย มันสองตัวนะเว้ยไม่ใช่ตัวเดียว ดูให้ทั่วละ
ปืนละแปดนัด มันไม่กล้าออกจากกำแพงไว้กำแพงกำแพงขาดขาดอ่ะ
ที่ไหนได้ disconnect ออกไปแล้ว
เออว่ะ อีกตัวอยู่ป้ายรถเมล์โชว์ Zombie ต่อยยึกยึกยึกอยู่ วิ่งไปที่โบสถ์แล้ว ทางบ้านหลังแดงมึงเห็นไหมเนี่ยมึงมามาตั้งหลักยัง
เออเออ เออกูกำลังกูยังไม่ได้ทันต้มน้ำเลยเนี่ย
สลบกูตายนัดเดียวเลย
อ้าว โดนอะไรวะ ทั้งครัว
วิ่งตามหากันเป็นทวงหนี้เลยจ้ะ
มันยังมีตัวอยู่อย่างเงี้ย
กูก็วิ่งดักไปดักมาเรื่อยอะ
ไอ้ฮอกมันหายไปไหนแล้ววะ
เจอกอง Zombie แล้ว ปืนเสียงปืน
กูได้ยินเสียงแค่แปะแปะเบาๆเลย เอาดังแล้วเริ่มดังแล้วไอ้เหี้ย ยิงกันที่ไหนวะ
ขาหักไอ้สัตว์ขาหัก ขาหักเออ
ตาย สละชีพชาติแล้วมึง
ยิงหน้ามัน มันตาย ขากูหักว่ะเสียใจด้วยกูก็ต้องตายแล้วแหละ ยี่ Zombie ตัวนึงมันเห็นกู อยู่ข้างกูเลย
ต่อย Zombie ต่อไปตายนะ เฮ้ยเสียงปืน
กูยิง Zombie กูโดนยิงนัดเดียวตายเลย
มีคนมายิงมึงใช่ไหม
เออ
มึงตายที่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมีคนเข้ามาในบ้านหลังสีส้มสัตว์ชัวร์
หลังดับเพลิงอะนะ
กูเห็นคนแล้ว
อีหลังดับเพลิงใช่ไหม
กูจะยิงแล้วนะ
เออยิงเลย เคยได้ยินเสียงดังแป๊กแป๊ก
Why? Why would you do that? That's not funny at all! Why would you do that to me? Why would you do that?